กราบนมัสการครับ
การครับ
ตัวหลายบ่ได้ ได้ได้เราไป
นะ
เอาให้เราคุณมา
โอ้
ให้เราไปให้โยม
แต่ซุ่มเขียนไว้สุรศิลป์บัด
แล้วเลขที่ไรฟังได้อ เลขเจ็ดสามนี่เลขบน กับเจ็ด ไอ้เจ็ดสองนี่เลขล่างเด้อ มีห้าศูนย์ มีสองเจ็ด เลขตัวสำคัญนี่มีเจ็ดสาม มีห้าศูนย์
เจ็ดสามห้าศูนย์
สองเจ็ด เจ็ดสองเลขล่าง มันนี่หกหกเก้านี่เลขล่างเด้อ หกเก้าห้าสองเลขล่างสามศูนย์นี่เลขเลข
ฐานจิต
เลขปั้นถ้ำหมดต้น
ครับ
สามสามห้าสองสี่
ส่วนมากเลขปู่สิเป็นเลขนั่ง เลขนั่งเอา เพราะว่าปู่นั่งสมาธิสิเป็นตัวเลขออกมาสิเห็นเป็นตัวเลขว่าซั่นปู่ว่า
ขนาดอันคาถาพม่าของบ่สวดจักเทียมันยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่ติปู่
มันขึ้นคือเขาเขาบ่สวดที่เขาเอาทิ้งไว้คือ
ครับ
คาถาทุกมันนี่เขาเรียนนำหลวงปู่ผมยาวหลวงปู่ หลวงพ่อสวดจักเทียมันจะหาแจกคนซื่อๆ มีเจ็ดสามมีห้าศูนย์มีสองเจ็ด เลขล่างมีสองมีเจ็ดสอง มีหกห้ามีห้ามีห้าสองมีสามศูนย์ แต่ว่าอย่าอย่าทาย อย่าทายเบิดโตคือจังนั้น ตอนมันนี่บ่ได้ค่อยไข่
บ่เอาบ่หมดตัวติปู่
เออค่อยไข่
เอาครึ่งตัว
บางเที่ยค่อยไข่เที่ยละสามมื้อเป็นอาทิตย์ก็กินยานี่ มันอยากเป็นแต่ว่าพญานาคมาถือมันอยากกันทายแล้วมันผิด
เห็นแต่เล็บตีนดอกพวก
ฮะ
เห็นแต่เล็บตีน
มันบ่แม่นจั่งซั้นมันทายปั๊บมันสิไข้เลย มันคือมีแนวเคาะแม่ทุบอยู่นี่
เห็นเห็นหมดตัวบ่ได้อืม เห็นหมดตัวบ่ได้ปู่เพิ่น มีแนวอยู่กับเพิ่น
บ่เลข เลขนี่เจ็ดสามซื้อไว้ได้เจ็ดสามข้างบนเด้อห้าศูนย์นี่ก็ข้างบนสองเจ็ดก็ข้างบนเด้อ บัดนี้เลขข้างล่างนี่มีเจ็ดสอง มีหกเก้ามีห้าสอง สามศูนย์นี่ข้างบนเด้อสามศูนย์นี่เอาหลักเจ็ดมาใส่เลขหลักร้อยมาได้เจ็ดบ่
ครับ ครับ
เจ็ดสามศูนย์จังซี่นะ เห็นบ่
ครับ
เจ็ดเจ็ดสามจังซี่นะ
งวดที่ผ่านมา
จานจานเอากาแฟ จานเอากาแฟมาจากแก้วนะจาน
งวดที่ผ่านมาแถวแถวบ้านปู่แถววัดปู่แถวนั้น
แล้วไป มันบ่ได้เงิน
ไปซื้อจนบ่ได้เงินเจ้ามือบ่มีเงินจ่าย
บ่มีบ่มีเงินให้
อ่าไปนั่นบอก
เพราะว่า
บ่ได้เงิน
สามโตเด้
สามตัว
เลขสามตัวเด้
สามโตเด้หกศูนย์สาม
ที่แรกมันออกศูนย์หกสามมันบ่
ครับ
ครับ
มันอยู่ต่อมาเนี่ยมันเลยมาออกหกศูนย์สามเลขมันได้เจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สามบ่มันถือมันเลยบ่ได้เงิน
อืม เลขปู่งวดที่แล้วได้เจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สามเจ้ามือหมดเงินจ่ายมันเป็นจั่งใดพี่น้อง
แต่เมื่อบ่มีเงินจ่ายก็เลยมีปัญหากันแล้วบ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าก็สิคอยหาให้ล่ะผู้เขาเจ้านั่นก็
เดี๋ยวนี้ยังเก็บเงินบ่ทันแล้วอยู่ซั่นซุมเพิ่นถูกเลขนำปู่
ไว้ขายนามันสิพอบ่
อืมครับ
ขายนาก็บ่พอเด้อ
ถูกสามตัวเนาะมันบ่ธรรมดาเดะ
เป็นนกกันเจ้าที่อบตเพิ่นเขาสิแค่สิมาถวายต้นเงิน ม่นต์พระครู ไปศาลาก็ได้ ไปถึงว่าไปศาลาล่ะ ไปศาลานี่ล่ะ
เอาแล้วแล้วเราไปแล้วเรา
เดี๋ยวเด้อปู่เดี๋ยวสิถาม
เดี๋ยวกาแฟ
นิมนต์ปู่เว้ากับพี่น้องไปโลดครับ
บอกกูได้กูว่าเดี๋ยว
มันก็มัน ของมันมันเว้าหลายบ่ได้หมายถึงว่า
งวดเมื่อกี้นี้บ่ได้บ่ได้
มีแต่อ่านบอก
บ่ได้
ซื่อๆมีเจ็ดสามมีห้าศูนย์มีสองเจ็ดนี่เลขบนหลักร้อยมันมาเจ็ดนี่
ครับครับ
งวดเมื่อกี้นี้บ่เห็นปู่บ่ได้สัมภาษณ์ปู่เนาะครับ
เลขข้างล่างนี่มันมีมันมีหกเก้ามีห้าสองมีสามศูนย์มันนั่นมันบ่มันนี่ล่ะคันบ่ได้เงิน
สองเจ็ดเจ็ดสองนี่
คนเรามันต้องมันเด้บ่ได้เงิน
มาเขียนหลายเที่ยเลย
อันนี้มันสิมี
ล่าง
เจ็ดสามแล้วก็มีหกห้า
เลขนี่ล่ะซุมนี่สิไปซื้อได้บ่นี่พวกนี้ก็ซื้อได้มันก็คือได้เงินพวก
คันซื้อได้คือได้เงินติปู่
อืมซื้อบ่ได้ก็ได้เงิน
อันนี้ถ้าเราตัดมามันสิมีเก้าเจ็ด
บ่ต้องไปบอกเขาสามตัวนะบอกแค่เจ็ด
เอาแค่เจ็ดสาม
สามนี่
ครับ
เจ็ดสามกับสองเจ็ดห้าศูนย์เท่านี้
อืมครับครับโอเคแต่ว่าเขียนไว้
ซุมเลขล่างนี่ก็
เขียนไว้อยู่สาม
มีอั่นเจ็ดสองมี
สามตัวก็จะตัดเอาเนาะปูเนาะ
มีหกเก้ามีห้าสองมีสามศูนย์ซุมข้างบนนี่ได้สามศูนย์
ครับ
มันบ่หนีไกลกันเด้เลขออกคือเก่านี่
เลขบ่หนีไกลแม่นบ่ปู่
บ่แล้ว
เอาสองเจ็ดนี่คือเขียนหลายแท้นี่
เอาแล้วก็เขียนหลายเนาะ
<laughs> สามสามซ้อนไหม
แสดงว่า มาตัวนี้บ่ปู่
เนาะ
อืม
ผู้ใดล่ะเขียนคือเขียนหลายแท้น้อเนาะ
เอา
เอาพี่น้อง เอฟ ซี พาไปใส่เด้อปู่ ปลดหนีมาแล้วครับเดี๋ยวปู่ ฟังฟังฟังพาไปใส่ครับเขียน
แต่ว่า แต่ว่าการไปถ่ายที่บ่ต้องไปบอกเพิ่นเด้ บ่บ่ต้องไปบอกพื้นที่เขาเจ้าไปถ่ายแต่ว่า
ครับ
คันคันบ่เรื่องกันถ่ายบ่ได้เดะบ่พูดบ่ธรรมดาเด้เรื่องกันกับเราเด้
โอ้เรื่องนั้นก็เพิ่น สั่นเพิ่นบ่ให้ทานบ่ปู่
โอ๊ยบ่ให้ถ่าย แต่ซุมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเขามาต้องฟ้าวถ่ายฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว
ครับขอโทษขออภัยเด้อ
ก็สิมาอั่น มันบ่แม่นนั่นนั่นเดะ
ทางผู้ก็ได้
ว่าแม่นซุมมื้อเช้าสิมาถ่ายงานพู้นเดะ
มาตาม นี่แหละตามมาเจอปู่นี่แหละเพราะว่า
ตามแนวทางเนาะของปู่ฝากพี่น้อง
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ต้องการแนวจั่งซี้เนาะ
ไปถามเอฟ ซี อยู่ถามมันพ่อกันจะบอกอยู่บ้านใดอยู่บ้านตำเภาซั่นก็จะมาถ่าย
อืม ครับ
ก็ว่าสิมาอั่น ช่วยงานเขาเจ้านี่ล่ะว่าเลยว่าเรา
โอ้ปู่ ปู่ตั้งธุดงค์มาแล้วมาซอยงานเพิ่นนำบ่ปู่
เออข้อยย่างมาทางพี้เดะ บ่ได้ย่างมาทางบ้านหนองบัวเดะย่างออกทางพี้ ย่างมาทางฝายใหญ่ อันนี้ก็
มาทางฝ่ายใหญ่ติปู่ ป๊าดปู่ก็ย่างย่างขนาดนี้ปู่ธุดงค์
ทางฝายใหญ่นี่แหละ โอ๊ย ว่างหั้น ว่างนั้นเขายังลักเอาล้อรถ ลักเอาหม้อแบตรถ ในรถ <laughs> ได้เบิด
หน่อย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เอาขอลงเวทีเด้อครับพี่น้องเอฟ
อืมเอาเอาแค่นี้
ซี ครับ